อันนี้ก็เป็นต้นปาล์มน้ำมันนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา สาธิตการใช้ใบปาล์มน้ำมันนะครับ มาทำ หลังคานะครับ คลิปที่แล้วมี FC ท่านหนึ่งถามว่าอยากดูช้าๆชัดๆอีกครั้งนะครับพอดีดูไม่ทัน ขั้นแรกต้องทำไงก่อนครับช่างยะต้องเตรียมไม้
ครับ
ใช้ห้าเส้นนะครับ
ห้าเส้น
แล้วก็ขั้นแรกต้อง ใส่ตรงกลางไปก่อน
ใส่ตรงกลาง
งัดไออันตรงกลางออกมานะครับ แล้วใส่ไป
แล้วอีก
อีกทีก็ยก
ยกสามเส้น
สามเส้น
ใส่เข้าไป
เข้ามา
อันนี้ยกสองเส้น
นี่ยกสองเส้น
มันจะได้ชิดๆอ่ะ
อ๋ออย่างนี้นะครับ
อันนี้ก็ ยกสี่เส้น
ต่อมาก็สี่เส้น
มันชิดๆมันซ้อนกันนั่น มีสองเส้น
ยกสองเส้น ก็ทำแบบนี้ครับ สลับไปสลับมาจนสุด ไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ
ถ้ามันใส่ผิดมันถึงเข้าเลย ตรงนี้ให้มันยกเส้น เส้นลุม เส้นกลางอ่ะ เส้นกลาง ต้องให้มันชิดนี่ มันชิด
ต้องให้ชิดตรงนี้
ตั้งรูมันก็ชิดอยู่แล้ว ถ้าว่าเขาใส่ผิดนะใส่ผิดมันจะไม่ชิดเลยนะตรงนี้ถ้ายกเนี่ย เส้นกลางสองเส้นลง ต้องชิดกัน เส้นกลางลงปืนสุด สองเส้น
อันนี้ใบปาล์มนี่เราต้อง <coughs> เลาะออกก่อนนะครับ
เอาสดๆเลยถ้าเลาะไว้หลายวันมันเหี่ยว
ต้องเลาะ
เอาสด แปลงหลังคาได้เข้าท่านะ
อันนี้เราจะใช้คลุมแปลงสตรอว์เบอรี่นะครับ ที่ทำอย่างนี้นะครับทดแทนตองตึงนะครับ
สามอันนี้อยู่ มันมีแหงหรอก ใครดูชัดๆนะเนี่ยช้าๆค่อยๆอ่ะ
ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องใช้ตอกมัดปลายใช่ไหมครับช่างยะ
ครับ มัดเนี่ย
เสร็จแล้วก็ใช้ตอกมัดให้แน่นๆนะครับ หัวท้าย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องตัดตรงปลายมันด้วยนะครับ เพื่อความสวยงาม ความสั้นความยาวก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ที่ใช้สอย ก็เสร็จเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ช่างยะเขาทำไว้หลายอันแล้วนะครับ กี่อันแล้วก็ช่างยะเนี่ย หลายสิบอันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คลุมแปลงสตรอเบอรี่นะครับ ก็คลิปนี้ก็สาธิตช้าๆชัดๆตามที่ท่านต้องการแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ